เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้าน พร้อมสวนนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้เรียกได้ว่าซื้อสวนแถมบ้านแล้วกันนะครับ มีพื้นที่ถึง 12 ไร่เลยสวนเก็บผลผลิตได้แล้วมีบ้านหนึ่งหลังมีอาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลังครับไว้จอดรถก็ได้เก็บของก็ได้เก็บอุปกรณ์การเกษตรก็ได้ เป็นสวนทุเรียนครับเก็บผลผลิตได้แล้วครับออกลูกแล้วลูกใหญ่ๆเลยดินดีน้ำดีครับต้นไม้เขียวอุ่มสมบูรณ์ วางระบบน้ำพร้อมไฟฟ้าประปาในบ้านก็พร้อมครับมีแหล่งน้ำด้วยไม่ต้องกลัวขาดแคลน มีทุเรียนอายุ8ปี30ต้น5ปี30ต้น4ปี40ต้นครับและก็อายุ2ปี80ต้นเลยครับมีมะนาวอีก100ต้นเลยติดคลองสาธารณะไม่ต้องกลัวขาดแคลนดึงน้ำมาใช้ได้สบายๆยังมีสระน้ำในพื้นที่อีกต้อง3ลูกเลยนะครับ พื้นที่12ไร่ครับขายไร่ละ1,200,000 บาทสวนทุเรียนไร่ละ1,200,000 บาทมีบ้านให้1หลังแปลงนี้อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลยเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ